ศาลาทางเปลี่ยว เมื่อโรงเรียนหยุดผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วัดนกกระจาบ ตำบลบางบานที่โดยว่าน้าทิมแกจะไปหาอาจารย์ของแก ซึ่งเป็นสมภารอยู่ที่วัดนั้น เพื่อจะไปเอาของดีอยู่ยงคงเหนียว ยายผมรู้เข้า ก็เลยฝากตัวผมไปด้วย ขอให้น้าทิมกราบไหว้ท่านอาจารย์ขอของดีให้ผมบ้างสำหรับป้องกันตัว เพราะเกิดเป็นลูกผู้ชายจำเป็นจะต้องมีของดีไว้ประจำตัว มิเสียแรงเกิด เป็นคนเมืองหลวงเก่า เมืองซึ่งเต็มไปด้วยคนดีมีวิชา ถ้าไม่มีไว้บ้างก็จะไกลอยู่ อาจารย์คร่ำคร่ำขลังขลังมิใช่จะหมดไปเสียทีเดียวในอยุธยา ท่านอาจารย์เป็นคนร่างสันทัด ผิวเนื้อสองสีมีสง่าราศีน่าเคารพบูชามีอารมณ์เยือกเย็นพูดน้อย ชอบมองผู้ไปหาอย่างเงียบๆและพิจารณาอย่างลึกๆท่านยิ้มอย่างขรึมๆ เขาค้างที่วัด2 คืนพอต้องรอคอยขวัดที่ท่านอาจารย์จะให้ ของรุ่นนั้นท่านจะต้องทำอีกเพื่อน้าทิมและผม รุ่งขึ้น วันที่2ขวาจะได้กลับก็ร่วมบ่าย ผมได้เชือกคาดเอวกันอสรพิษและเขี้ยวงาทั่วๆไป ส่วนน้าทิมได้ตะกรุดอะไรของแกไม่ทราบ จัดการล่ำลาแล้วก็ออกเดินทาง หน้านี้แล้งจัดลำน้ำย่านนั้นแห้งขอด ผู้คนข้ามฟากไม่ต้องอาศัยเรือเลย เดินข้ามกันในลำน้ำอย่างสบาย มีทางน้ำไหลเป็นสายๆลึกบ้างตื้นบ้าง พื้นท้องน้ำเป็นทรายละเอียด ทางน้ำไหลนั้นอย่างลึกก็แค่เข่า โดยมากมักจะท่วมเพียงหลังเท้าแค่นั้น เป็นการอัตคัดน้ำสำหรับชาวบ้านบางนั้นอยู่มาก เวลาร้อนจัดจะอาบน้ำบ้างตอนไหนตื้นน้ำ ก็ร้อนดังน้ำต้ม ต้องบุกไปหาตอนน้ำลึกที่พอจะนั่งลงพอน้ำท่วมแค่ตัก แล้วใช้มือวักหรือขันตักรดเอาตามมีตามเกิด เราสองคนเดินลงน้ำที่ร้อนจัด มาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นทางคลองแล้วออกสู่ทุ่ง ซึ่งขณะนั้นแดดจ้ายังไม่ลดลงเลย เรามุ่งหน้าตัดตรงทุ่งทิศพระนครศรีอยุธยา เพื่อสู่ตำบลหัวดุมเพื่อลงเรืออีกทอดหนึ่ง เบื้องหน้าเราเป็นทิวไม้เขียวแก่อยู่ขอบฟ้า และนั่นก็หมายเพียงครึ่งทางเท่านั้น จะต้องเลยทิวไม้นั้นไปอีก ก็ไปอีกครึ่งหนึ่งเข้าเห็นจะได้ถึงจะเข้าเขตหัวดุม น่าท้อแท้ในความไกลและกลางแดดจ้าแทบจะกินเนื้อ เมื่อขามาก็นำกันมาทางนี้พอขากลับรู้สึกถอนระอา บุกบั่นมาด้วยความอ่อนเพลียก็มาถึงดงไม้เขียวที่เห็นแต่แรกออกเดิน ผมขอร้องให้น้าทิมหยุดพักที่นี่ก่อนชั่วคราว ที่ตรงนั้นมีวัดร้างอยู่วัดหนึ่ง หักพังจนเกือบไม่มีซาก พงไม้รกเลี้ยวตัวโบสถ์พังเคเก้เหลือกำแพงผนังโบสถ์ที่พังไปบ้างอยู่สองด้าน องค์พระประธานนั่งอยู่กลางแจ้ง เรากลัวแดดจึงอาศัยเงาไม้ใหญ่พักกายค่อนข้างนานต่อตะวันบ่ายแดดอ่อนจึงเดินทาง เดี๋ยวดูบ้านกลุ่มบางบาน อยู่เบื้องหลังไกลลิบ เดินอย่างสบายสายลมเย็นและมาค่ำเอาค่อนทาง พระอาทิตย์ลับดวง อากาศค่อยเย็นเข้า มีความชื่นบานมาลบล้างความเหี้ยมของแดดน้าทิมมีสีหน้าสงสารผม ที่ว่าอุตส่าห์เดินไกลแสนไกลเท่าผู้ใหญ่เบื้องหน้าเราอีกครึ่งเส้น มีศาลาใหญ่ฝาโล่ง ที่สำหรับพักคนเดินทาง ความเก่าของศาลานี้ประมาณไม่ถูกอาจจะหลายสิบปี เราหารือกันว่าจะพักนอนกันที่ศาลานี้จะดีหรือไม่ ถ้าจะไปก็อีกไกลกว่าจะถึงหัวดุม ซ้ำร้ายค่ำคืนแล้วจะเอาเรือที่ไหนไปต่อ ชาวบ้านนั้นไม่มีใครจะเดินทางกลางคืนด้วยเรือ เราก็ต้องไปนั่งหลับกันอยู่ริมตลิ่งนั่นเอง ถ้านอนเสียที่ศาลานี้ยังพอมีพื้นไม้กระดานให้นอน ดีกว่าจะไปนอนกลางดินที่หัวดุม พอเช้าขึ้นเราออกเดินทางก็สะดวกดีทุกประการ พอเดินมาถึงศาลา ก็พอดีต่างตกลงนอนค้างกันที่นั่น ศาลาใหญ่นี้โปร่งไม่มีฝาเป็นศาลายกพื้นสูงมาก เห็นทีว่าจุดมุ่งหมายผู้สร้างให้เป็นทางผ่าน จะมีที่ให้ผู้สัญจรผูกม้าผูกโคใต้ถุนศาลาได้สบาย น้าทิมไต่บันไดขึ้นไปก่อนผมไต่ตามหลัง พื้นกระดานศาลาปูไว้ทีๆห่างๆไม่เรียบร้อยบางแห่งก็โหว่หายไปถ้าเดินไม่ระวังขาอาจจะพลัดตกร่อง หลังคาบางตอนกระเบื้องผุแตกหลุดมองโปร่งถึงฟ้า เราถอดเสื้อผ้าผึ่งร่างกายที่เหนียวเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำน้าทิมงัดเอาขนมแห้งๆเช่นถั่วลิสงตัดข้าวพอง ออกมาแบ่งกันกินพร้อมกับน้ำในกระบอกที่ยังเหลืออยู่บ้าง จากการเดินทาง กินไปเหลียวไปรอบด้านมันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน มีแต่ทุ่งลิ่ว มีแต่ลมพัดในความมืด จะหามนุษย์สักชีวิต ก็ยังยากเห็นจะมีอยู่ก็เพียงน้าทิมกับผมเท่านั้น เรานั่งกันอยู่ประเดี๋ยวเดือนก็โผล่ขึ้นขอบทุ่ง สาดแสงจากทิวไม้ ภาพของท้องทุ่งได้เห็นชัดตา ศาลานี้แม้จะไม่มีฝามืดทึบแต่มันก็น่ากลัวตามสภาพของมัน ผมนั่งไม่ห่างกับน้าทิมเลย แงนดูศาลา แงนดูความมืด เฉพาะตรงกระเบื้องหลุดเท่านั้นพอจะมีแสงสว่าง นึกถึง ก็นึกถึงผีประจำท้องทุ่งไม่ได้ อดนึกถึงไม่ได้ ของที่ผมได้จากพระท่าน ก็มีเพียงเขี้ยวงาหาได้ป้องกันผีไม่ แต่ตะกรุดของน้าทิมจะป้องกันอะไรได้บ้างผมก็ไม่ทราบ แม้ถ้าเองไม่เตือนให้เอากระบอกน้ำมาด้วยก็อดเลย น้าทิมพูดพร้อมยกกระบอกน้ำขึ้นมาดื่ม น้าลืมแล้วล่ะสิ ฉันไม่เตือนก็อดเท่านั้น ผมว่าปากคงเคี้ยวถั่วลิสงตัดอยู่ถ้าลืมน้ำมันก็ต้องไปให้ถึงหัวดุม โอ้ยแย่เลยผมร้องขัดเพราะท้อทางเดิน พลางแหงนดูเพดานศาลาไปรอบๆแม้ศาลานี้ ฉันคนเดียว เห็นจะนอนไม่ได้น่ากลัวจัง ทำไมวะ มันจะมีอะไร เป็นข้าข้าก็นอนสุโขไปเท่านั้นล่ะ ไม่ไหวไม่ไหวนะ น้าทิมหัวเราะขบขันความกลัวของผม แล้วเราต่างคนต่างนิ่งกันไป มันก็เกิดความเงียบดังเดิม นานๆจะมีเสียงวัวบ้านไกลร้องบ้างและสุนัขก็เห่าลอยมาตามลม ผมเอนกายลงนอนข้างๆน้าทิม รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตัวเพราะตัวเหนียว และพื้นก็ยังมีเสี้ยนคายหลัง ก็แค่เอามือปัดๆนอนไปตามมีตามเกิดได้ เราทั้งสองเคลิ้มๆจนจะหลับเนื่องจากการทรมานร่างกายเดินมา แม้แต่กลางดินก็เห็นจะนอนหลับได้แน่ ดูเหมือนเสียงจะมีคนมา น้าทิมกับผมสะดุ้งจากเคลิ้มๆพร้อมๆกัน โงหัวไปดูข้างล่าง เดือนสว่างมองเห็นได้ทั่ว เป็นความจริง มีคนมาแท้ๆไม่ใช่หูแว่ว เป็นคนคนเดียวเดินทางมา และหยุดยืนตัดสินใจว่าจะพักหรือไม่พักลังเลอยู่ข้างล่าง สักครู่หนึ่งจึงก้าวขึ้นบันไดมา พอขึ้นมาแล้วเขาก็รู้ว่ามีคนพักอยู่ก่อน ก็คือน้าทิมกับผม เขาหันมาดูเราหน่อยนึงแต่มันก็มืดมากไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพียงแต่รู้กันว่า บนศาลานี้มีคน เขาเดินเบาๆไปอีกมุมหนึ่งของศาลาอย่างเงียบๆศาลาพักสาธารณะเช่นนี้ทุกคนมีสิทธิ์จึงไม่มีใครจะทักใครต่างคนต่างพักตามชอบใจ ผมรู้สึกว่านาทิมออกจะระแวงไอ้หมอนั่นไปในทางคนร้ายฉกชิงวิ่งราวหรือย่องเบา พอหมอนั่นขึ้นมาบนศาลา นาทิมก็ลุกขึ้นนั่งคุมเชิงทีเดียว ความจริงก็น่าหนักใจ อย่างนาทิมแก เพราะว่าหนทางเปลี่ยวเช่นนี้จะมัวนอนหลับไหลประเดี๋ยวพ่อก็ย่องมาหยิบอะไรไปหมดเหลือแต่กายเท่านั้นเอง หรือว่าศาลานี้เป็นของที่หากินของพวกนี้ ใครเดินผ่านมาก็พักนอน และผู้ที่มาพักทุกคนก็ล้วนแต่อ่อนแรงมาทั้งนั้น ลงนอนหลับเป็นตายเลย อย่าว่าแต่หยิบของนอกกายไปเลยแม้แต่กางเกงที่นุ่งก็อาจจะค่อยๆถอดเอาไปได้ หมอนั่นหันข้างให้เรา เบิ่งหน้าดูไปข้างนอกทุ่ง ไม่เอาใจใส่กับเราเลยผมเริ่มใจไม่ดี อย่างนี้นอกจากจะน่ากลัวผียังน่ากลัวโจรผู้ร้ายอีก แม้นว่าถูกเข้าจริงจะเรียกใครเข้าช่วยเล่า มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งโล่งกับพงไม้ เรื่องมันก็ต้องคุ้มกันตัวเอง เวลาล่วงเลยไปหลายนาที ผมต้องนั่งคุมเชิงอยู่แม้จะแสนง่วงก็หลับตาลงไม่ได้ แต่ในครู่นั้นใจเราก็ค่อยยังชั่วขึ้น เพราะมีเสียงคนมาอีกข้างล่างเพราะจะมีเพื่อนพึ่งพากันมีให้มีการโจรกรรมเกิดขึ้นง่ายๆผมชะเง้อคอลงมองลงไปข้างล่าง ทางเกวียนสายขาวยาวโผล่ในแสงเดือน ร่างของใครยืนนิ่งอยู่ หันมองหน้าขึ้นมาบนศาลาอย่างลังเลคล้ายๆกับคนแรก และในสองสามอึดใจนั่นเองเขาคงตัดสินใจแน่แล้วไต่บันไดขึ้นมาบนศาลากรอกหน้าดูทั่วๆและเดินพ้นบันไดมา ที่สนหรือนั่น เสียงหมอคนที่นั่งอยู่ก่อนร้องทัก ผมประหลาดใจนัก บนศาลานี้ มืดเรามองเห็นหน้ากันก็แค่เพียงภาพดำๆทำไมมันมองเห็นกันและจำกันได้ ถ้ามันจะนัดกันไว้เสียแล้วแน่ๆเราสองคนถ้าจะแย่หากมันเป็นผู้ร้ายมันก็รับมือน้าทิมอยู่ ตัวผมเป็นเด็กจะช่วยอะไรน้าทิมได้ เจ้าคนอยู่ก่อนเรียกชื่อและถามไป เจ้าคนมาใหม่หันไปดูทางเสียง ใช่ คนมาใหม่รับได้ย้อนถาม นัดที่ก้อนหรือ เฮ้อไปไหนมาล่ะนี่ ไปเมือง บะ กันจะไปเมืองเหมือนกัน แล้วทั้งเก่าและใหม่ก็ไปนั่งรวมคุยกันต่างไม่เอาใจใส่เราทั้งคู่ ถามทุกสุขซึ่งกันและกัน ซึ่งเราไม่ฟังเป็นอารมณ์เพราะเรื่องไม่ใช่ของเรา การแสดงตัวของเขาทั้งสองก็เป็นคนเดินทางธรรมดา จากการโต้ตอบว่าจะเดินทางไปเมือง และก็เช่นเดียวกับเราที่จะไปเมือง เรื่องของการสงสัยของผมยังไม่หยุด ทั้งการมาของมันและการทักกัน มันก็บอกอยู่อย่างชัดว่านัดหมายกันมา แม้แต่จะหาหนทางพูดกลบเกลื่อนพลางหูพลางตาเราสองคน เราก็ฟังออกว่าเสแสร้งแกล้งพูด มันต้องแอบเห็นเรามาพักที่นี่แล้ว มันทยอยมากันทีละคน ดูท่าทีจะเล่นงานเราได้หรือไม่ได้ มันคงหากินมานานแล้ว เห็นหมูหลุดป่ามาเข้าเล้าเมื่อใดก็หวานมันพอเราหลับมันก็ฉวยไปตีเนียนเลย น้าทิมต้องใจตรงกับผมแน่ๆแกคลำหาอะไรในย่ามยุกยิกยุกยิกยุกยิกและหยิบอะไรอันหนึ่งมาวางไว้ข้างตัว ผมจึงเอื้อมมือคลำเพราะอยากรู้ ก็รู้ว่า สิ่งที่เอาออกจากย่ามนั้นก็คือมีดซุย ขั้นแรกเห็นข้างโน้นคนเดียวก็จงใจว่าจะสู้มือเปล่า พอเห็นมาสองคนจึงต้องเอามีดออกมา ในเวลาชั่วครู่ ก็มีเสียงคนมาอีก ผมและน้าทิมก็ชะเง้อมอง และเจ้าคนใหม่มานี้มีกิริยาอย่างเดียวกันกับเจ้าสองคนแรก ทำลังเลใจแล้วก็ขึ้นมาวนศาลาแบบเดียวกัน เจ้าคนใหม่นี้นุ่งสโรงตัวเดียวไม่มีอะไรอื่นอีกเลย ช่างเจ้ากลำจริงพ่อเอ๋ย ทั้งเก่าและใหม่มันร้องถามกันแบบเดียวกันอย่างเจ้าสองคนเก่า และก็ว่าจะไปเมืองเช่นกัน สโรงตัวเดียวนั่นนะ จะไปเมือง ผมใจสั่น แน่แล้วไม่ผิดตาผิดใจไปได้มันคือหัวขโมยการแต่งตัวของเจ้าคนใหม่ก็เห็นอยู่กับตาว่าเป็นคนแถวนี้ เราสองคนเป็นเหยื่อของมันแน่ ยกผมออกเสียก่อนคือตัวเท่าสุนัข แต่มันสามคนร่างกายใหญ่ทั้งนั้นนะทีมคนเดียวจะทานอะไรมันอยู่ ผมใจเต้นตุมตูมตุมตูมนะทีมกำมีดคุมเชิงแกคงกลัวเหมือนกัน สามคนใหญ่ๆไม่ใช่เล็กน้อย ถ้าไม่มีแรงเท่าช้างก็อย่าพูดเลย มันแกล้งทำไม่เอาใจใส่ต่อเราตามเคยสามคนคุยกันเสียงขลมไม่เคยเหลียวมาทางเราเลย มันตั้งวงคุยกันสามเหลี่ยมหน้าจั่วงัดเอาเรื่องอะไรต่ออะไรมาคุยกันแทบจำไม่ไหว บางครั้งหยุดเงียบไปคล้ายหมดเรื่องคุยแต่แล้วก็กลับคุยขึ้นมาอีก แม่ไอ้ทิศ เมื่อคืนวานข้าคิดว่าผีเล่นงานข้าเข้าแล้วแต่ลงท้ายกลายเป็นแมวไป เจ้าคนหนึ่งพูด ทำเสียงซุ่มคล้ายขันตัวเอง ทำไมวะ อีกคนซัก ทำไมล่ะตาฝาดไปนะสิให้ตกนรกวะ ตอนพลบค่ำเมื่อวานนี้ ข้าลงจากบ้านไปห้างเฝ้าควาย เจ้าแมวเปรตมันหมอบอยู่ข้างทาง พอเดินไปจะถึงตัว มันโดดผ่านหน้าไป ดูเห็นเป็นม้าดำวิ่งผ่านหน้า แหมเว้ยตกใจยืนตัวแข็ง มันเล่าจบแล้วหัวเราะขันตัวเอง แล้วอีกสองคนก็พลอยหัวเราะตามไปด้วยอย่างสนุก ข้าสิถึงจะถูกจังๆให้ตายสิพูดแล้วขนลุก อีกคนพูดบ้างพอได้จังหวะดีก็พูดต่อเป็นเชิงยกย่องตัวเอง พาสิถ้าไม่ใช่ข้า แล้วก็จับไข้หัวโกนเลยว่ะโดนเข้าจริงๆเลย จากคนพิงเสาถาม เออจริงสิจังหนับเลยให้กูตายสิเอ้าสบถกำกับรับรองคำไปเลย ติดตาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้กูปอดระส่ำเลย วันนั้นเดือนหงายอย่างนี้แหละ วันนั้นไปทำธุระที่บ้านหัวตะพานพบเกวียนผ่านมา เกวียนอะไรวะกลางคืน ไม่รู้สิ กูไม่เห็นมีอะไรบรรทุกมาในเกวียนเลยแต่กูไม่เอาใจใส่มันหรอก ขอแค่โดยสารมันมาทางนี้เท่านั้น พอถามคนขับมันก็บอกว่าจะมาทางเดียวกัน เหมาะเลยข้าเลยขอนั่งมาด้วย เว้ยเฮ้ย ไอ้คนขับมันแต่งตัวพิลึกว่ะ มันนั่งห่มผ้าฝ้ายและคลุมหัว พูดถึงตอนนี้หยุดหัวเราะกูแทบเป็นลมตายแทนมันว่ะ พอเห็นมันคลุมผ้า หรือว่ามันกำลังจับไข้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ะ เพราะพูดคุยกันเสียงอย่างคนธรรมดานี่ ไม่มีทีท่าว่าจะป่วยไข้เลย กูนั่งมานั่งมา เกวียนผ่านหมู่บ้านหมาพากันหอนเสียงหลง กูชักใจไม่ดีเว้ย มันเล่าต่อ มันพิสดารนักเชียวไอ้ทิศหมามันวิ่ง กูขนลุกทั้งตัว พอเกวียนเราเลยมา หมาก็หอนอยู่ไกลๆไล่ตามมา กูหลุดปากถามมันออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจว่าหมามันหอนทำไมกันนะ อ้ายคนขี้หนาวนิ่งเฉย สะอึกใจมันจึงพูดว่า หมามันเห็นผีถึงหอนรู้ไหมล่ะ กูสะดุ้งหันดูมัน นึกในใจว่าผีท้องทุ่งหรือผีอะไรกัน ก็เกวียนไม่มาทำไมมันไม่หอน ปากกูอยู่ไม่สุขถามออกไปอีก ผีที่ไหนกันวะมีแต่เรานั่งเกวียนมา มันก็หอนตามมานี่ ก็มันเห็นผีนะสิกูชักเคืองเว้ยพูดบ้าๆทั้งนั้น ค่ำมืดกลางทุ่งเบื้องว้างดันพูดเล่นขนองปากจึงเตือนมัน ออกไปว่าอย่าพูดเล่นหน้าเบื้องว้างใจไม่ดี พอกูพูดจบมันหัวเราะคล้ายเยาะเย้ยกูเลยนิ่ง ถ้ามันเป็นอย่างมึงอย่างนี้กูด่าแล้วภาวะ แต่นี่มันเป็นเจ้าของเกวียนเราอาศัยมาจำต้องเป็นนิ่ง นึกเคืองใจ ว่ามันจะพูดเล่นพูดจริง ก็ตามแต่มันเถอะ ก็กูเป็นคนมันก็เป็นผีนะสิเพราะทั้งเกวียนก็มีกันสองคน ลงท้ายไอ้เจ้าของเกวียนหัวเราะอีก เฮ้ยกูอยากเตะเสียเต็มประดามันกวนเอาการ พอมันหยุดหัวเราะมันก็พูดว่าไม่เชื่อหรือว่าผี พอได้ยินอย่างนั้นก็พูดไม่ถูกว่ากลัวหรือโกรธใจคอตึกตัก มันพูดขัดคำเท่านั้น เว้ยเว้ย ให้กูตายไปเดี๋ยวนี้ตัวมันสูงขึ้นผิดธรรมดา ให้กูตายจากไปวะ ไม่เท็จพูดเลย มันเป็นผีจริง แล้วมันลงจากเกวียนพอยืนกับดินตัวสูงเท่าต้นตาล ตัวกูแข็งเลยไอ้เปรตนั่น ไม่ทำไม มันหันหลัง เดินเข้าดงไม้กูไม่ไหวแล้วโดดจากเกวียน ได้วิ่งเสียลมออกหู พอจบคำเล่าของเจ้าคนนั้น อีกสองคนก็หัวเราะอย่างขบขันผมฟังอยู่ห่างๆชักเปลี่ยนใจหวาดระแวงเกรงการเป็นผู้ร้ายของเจ้าสามคนนั่น กลับสนใจฟังเรื่องผีและชักกลัวตามที่มันเล่า แม้แต่มันเล่าเป็นสนุกสนุกแต่ก็น่ากลัว เพราะเรากำลังอยู่ที่ศาลาเปลี่ยวกลางคืน มองไปทางไหนก็เวิ้งว้างสงัดเงียบ ค่อยๆเลื่อนกายพ้นร่องห่างเข้าชิดหน้าทิม ซึ่งแกก็ฟังแต่นั่งเฉยมือกุมมีดเสมอแกคงคิดว่า จะพวกนั้นหานิยายมาเล่าให้เราฟังเพลินแล้วก็เลยหลับ มันทั้งสามก็จะเอาข้าวของเราไปหมด ส่วนผมไม่ง่วงเลยคืนนั้นแม้ว่าจะเดินมาเพลียความเพลียหายไปดังปิดทิ้ง ใจกลับมาห่วงร่วงโจรกรรมและเรื่องผีๆสางๆ ไอเรื่องหมาหอนแล้วมันเย็นนักฮึ เจ้าคนหนึ่งพูด เออ กูไม่ชอบเลยว่ะ พอมันหอนขึ้นเสียงโบโบโบ ไออีกคนทำเสียงหมาอีก มันทำเหมือนราวกับเราได้ยินหมาหอนจริงๆมันช่างเยือกเย็นถึงกับขนลุก และเจ้าอีกคนก็ชอบทำเสียงสนุกเสียงนกแสกร้อง มันก็ทำเหมือนอีกดังแซกแซกยาวๆคล้ายๆอยู่บนท้องฟ้าจริงๆถ้าไม่เห็นว่ากลุ่มคนนั้นทำเสียงเล่นเพราะว่ากลางคืนนกบินร้องผ่านศาลาไปมาและหมาก็หอนรับกันอยู่เป็นจังหวะคิดว่าภูตผีปีศาจกำลังมาจริงๆไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยที่มันทำเสียงเหล่านี้เล่น คนเรานี่ ช่างมีอะไรแปลกๆจะพูดเล่นอะไรไม่เข้าหูมนุษย์ อ้ายอีกคนทำเสียงคนหัวเราะ เสียงแหบเสียงแห้งกับเสียงหมาเสียงนก เสียงมันแหบฟังดูน่าเกลียดอย่างร้าย มีหนำยังลุกขึ้นเอาผ้าคลุมหัวก้าวเท้าไปงุบงุบแข็งแข็งดังผี ปากก็หัวเราะบ้างกระแอมบ้างมันทำอย่างกับว่าเห็นปีศาจจริงๆแล้วมันก็หยุดหัวเราะกันอย่างขบขัน มันจะทำให้เรากลัว น้าทิมกระซิบบอกผมเบาๆผมได้สติ คิดทางการได้ว่ามันจะทำให้เรากลัวแล้วไม่อยากอยู่บนศาลานี้กระมัง แต่มันจะทำอย่างนี้ทำไม ถ้าเราหนีไปมันจะได้อะไรจากเรา มันสามคนไม่เอาใจใครใส่ใจใครทั้งนั้น ดังว่ามันเป็นเจ้าของศาลา นึกจะทำอะไรก็ทำตามใจชอบ หรือว่ามันคิดหาวิธีหาเรื่องพานกับเราถ้าเราไม่พอใจมีเสียงขัดกันขึ้นจะได้วิวาทแล้วก็แย่งชิงของของเรา พวกมันหยุดการแสดงและหยุดพูดไปนาน ก็คงสบายใจขึ้น น้าทิมคงนั่งคุมเชิงอยู่อย่างเดิม เพราะคงคาดไม่ถึงว่า จะมีอะไรอีกต่อไป แต่ในครู่หนึ่งนั่นเอง เจ้าคนที่นุ่งสโลงผืนเดียว ลุกขึ้นยืน และบอกว่าเฮ้ย ถ้าผีมา เอ็งจะว่ายังไง พร้อมกับที่มันพูดมันชูมือขึ้น เอ้ย คุณพระช่วย นั่นมันอะไรกัน มือของมันโตใหญ่ไม่น่าจะเป็นไปได้ มือมันยาวเกือบติดเพดานศาลา ผมใจหายวูบ น้าทิมผงะมาติดผม ผมจังงังดังถูกมน จ้องดูมันจนตาไม่กระพริบ เราผิดท่าเสียแล้ว ไอ้สามคนมันเป็นใคร ไม่ได้การเสียแล้วมันหัวเราะกันเองอย่างชอบอกชอบใจ ไอ้สองคนที่นั่งดูอยู่พูดพร้อมกันว่าน่ากลัวออกจะตายทำออกมาได้ ไอ้คนมือโตทำท่าคว้าไอ้สองคน ไอ้สองคนทำลุกหนีร้องเสียงโกรธๆเล่นอะไร ไอ้บ้านี่ใครๆเขาจะหาว่าเป็นผีจริงๆพูดแล้วมันออกวิ่งหนี ไอ้มือโตไล่ตาม โอ้ย พ่อแม่ทั้งหลายผมจำติดตาเหลือจะทนทานแล้ว ตัวสั่นดังจับไข้กอดน้าทิมแน่น อ้ายสองคนที่ลุกหนีนั้นร่างกายมันสูงเกือบเท่ายันเพดานหลังคา ผมร้องออกมา แบบไม่รู้ตัว พวกมันหนีและไล่กันโดดพ้นศาลาไป วิ่งหนีร้องไปอ้ายมือโตก็ไล่ไปพลางหัวเราะอย่างสนุก และหยิบกระเบื้องบนหลังคามาขว้างกัน แล้วก็วิ่งหายไปในถ้ำกลางแสงจันทร์ น้าทิมหยิบห่อของแล้วมือฉุดผมวิ่งลงบันไดศาลา พอถึงพื้นดินก็วิ่งกันเหยียบไปตามทางเกวียน ผมยึดชายเสื้อน้าทิมไว้ วิ่งตามไม่ลดละ แม้น้าทิมจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็วิ่งทัน วิ่งไปเหลียวหน้าเหลียวหลังไม่หยุดหย่อน พอมาถึงริมน้ำตำบลหัวดุม มีบ้านหลังหนึ่ง ยังไม่นอนจุดไฟสว่างอยู่ ได้เข้าอาศัยเขาเล่าเรื่องให้เขาฟังทั้งตัวสั่นเทา เจ้าของบ้านรับเอาเข้าอาศัยแล้วรีบปิดประตูบ้านเพราะเกิดกลัวผีจะตามมาบ้านเขา ผมกับน้าทิมไม่หลับเจ้าของบ้านหาผ้าห่มมาให้ คิดจะคลุมโปง แต่ไม่ไหวร้อนเหลือประทัง ทนตาแข็งอยู่จนตลอดคืน เช้าขึ้นล่ำลาเจ้าของบ้านพร้อมขอขอบคุณบุญคุณของเขา แล้วลงเรือกลับบ้าน